ผู้คือนอนบ้าน ก็ไม่เห็นรายการจังซี่ เห็นผมนั่งว่าจังซี่ก็ไม่แห้งเลย ไม่แห้ง แน่ อ๋ออยู่ตะการครับผมอยู่ตะการเนาะโชคใส่เหล็กดีปกติคนมันกึ่งเนาะ คนมันกึ่ง เอ่อ สมมติว่าบ้านเฮาเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัด เอ่อมาเห็นจารย์เฒ่าว่าม่วนหรือเห็นคนบ้านเฮาเว้าผู้อื่นผู้ใดก็สร้าง อ่าเห็นคนบ้านเฮานั่งเว้าสิเว้าเรื่องหยังก็สร้างเว้าเล่นเว้าหัวเว้าตัวกันไปจังซี่ก็ ไม่แห้งก็ดีใจ นั่งเบิ่งนั่งฟังอีหลีหรอเพิ่นได้คันอยู่ทางบน ทางอื่น คันอยู่ต่างประเทศนั่นแห้งคักแท้นี่ คันอยู่ต่างประเทศ บ่คือบ้านเฮาอยู่บ้านเฮา อ่า อยู่บ้านเฮามันเห็นกันอยู่เสมอเนาะครับมันเห็นกันอยู่เสมอ แต่ว่าก็ฟังกันคือเก่าเนาะครับฟังคือเก่า อ้าว เว้าหยอกเว้าหัวเว้านัวหัวม่วนกันคือเก่า ครับพี่น้อง ห้วย ว่าเรื่องไอ้ ขายของ บ้านได้บอกให้เพิ่นได้วางตลาดหน้าวัดน้อย ยามมื้อเช้ากับข้าวนะครับยามมื้อเช้ากับข้าว อยู่หน้าวัดน้อยบ่ว่าสิเป็นนายจ้อยรถพุ่มพวง อ๋อคนมันต้องหอตัว สงสัยเล็กดี อ๋อ อ้าวขอโทษขออภัย เอออยู่หน้าวัดน้อยเพิ่นได้กับข้าวมา คันผู้ใด เฮ็ดหยังกับข้าวบ่ทันเวลาไปจังหันนะครับ กระพายของเขาออกมาโหลดมาเอากับข้าวอยู่หน้าวัด
YouTube ก็มีเด้ รายการนี้ เบิ่งอยู่ YouTube ก็ได้
เบิ่งย้อนหลัง
บ่เบิ่งสดๆนี่แหละ
อ๋อ เบิ่ง YouTube ก็ได้นะครับ YouTube
พิมพ์ว่ามาคุยกันกับจารย์เฒ่า
คัน YouTube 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 นะครับเบิ่งสดๆนี่แหละเบิ่งตอนนี้ อ่า เข้าไป YouTube ก็ เขียนคำว่า มาคุยกันกับจารย์เฒ่า นะครับมันจะขึ้น YouTube นะครับขึ้น YouTube นี่ ตอนนี้รายการของเขา เอ่อเข้าไปเสียเงินเป็นทางการแล้ว <laughs> ได้เวลา มาอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวานเมื่อซื่นเมื่อก่อนนั่น เขาให้ลองทดลองฟรี ทดลองฟรีบ่เสียเงินทดลองได้จังมือ มันก็ ตุกติกตุกติกแน่จังหน่อยคือจัดบ่ม่วนปานใด ก็เลยมาปรึกษาหารือกันว่า เงินสปอนเซอร์ที่เพิ่นเอามาให้นั่น เฮาเอาไปซื้อเวลาตอนนี้เป็นจังได ก็โอเคนะครับ เอาไปใส่แล้วแปดร้อย กว่าบาทนะครับแปดร้อยกว่าบาท เอาไปใส่ มันจะนี่ที่ยังบ่ได้ใส่ ก็อยู่น้ำเพิ่นคือเก่าพุ่นละ
เบิ่งมาซ้ำใส่
เบิกมาซ้ำใส่ เดี๋ยวจะแจ้งให้ ทราบทุกบาททุกสตางค์นะครับเวลาใส่เงิน ใส่เงินที่สปอนเซอร์เพิ่นให้มา บ่ได้ว่า ได้เงินมาเอามาปันกันใส่บ่แม่นนะครับเอาก็มาใส่ใจในรายการเฮานี่ล่ะ เอ่อ bos kasem
เนี่ยลิงก์ YouTube
ลิงก์ YouTube เนี่ย ลิงก์ YouTube นะครับอ่า อ่าอยากคุย กันจะเบิ่งกันทั้งอันนี้ก็ ก็ได้นะครับทั้ง YouTube ก็ได้ พิมพ์เข้าไปเข้าไป YouTube แล้วก็ เอ่อเขียนคำว่า มาคุยกับจารย์เฒ่า ช่วงนี้นะครับ พี่น้องบ้านเฮาอยากถามหยังอยากคุยหยัง สงสัยหยัง อยากถามข่าวถามข่าวหาผู้ใด อ้าวก็ฟ้าวเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าถ่ายรายการแล้ว ถ่ายรายการแล้วเวลาใกล้สิเบิด
เอาบอกต่อเอาเห็นยังเต็มปากเลย
นะ
ไปเลย
อ้าวครับพี่น้องว่าหันกับไฟดับ ว่าไปว่ามาไฟดับซ้ำ แต่ว่าเวลาก็ยังอยู่หน่อยหนึ่ง นะครับสามสี่ห้านาที จังสี่ละครับพี่น้องบ้านเฮา อ่าขั้นปลาเหลี่ยมมาแม่มาแม่แม่ ไฟดับ เมื่อคืนนี่ก็คือกันครับเมื่อคืนนี่ ประมาณตีหนึ่งตีสอง ไฟดับ ผู้ข่าวมานั่งเลยย่องหนาวโบ้ย่องกับว่าเป็นด้วยกัน เลยเอาอย่างแปะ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 นะนะมันตมย่อง <laughs> มื่อนี้ว่าหันกับดับไป บ่ถึงนาทีดอก แต่ว่าก็ กลับคืนมา ห้องเก่าแล้ว อาผู้ใดสิถามอีหยัง นะครับถ่ายๆรายการแล้วเวลาสิเบิดแล้วนะครับ พี่น้องอยากถามหยังอยากฝากอีหยังหาผู้ใด อ่าก็ฝากได้นะครับ ฝากมาได้เลย อยากถามข่าวถามข่าวหาผู้นั้นหาผู้นี้ ก็ทักเข้ามา ทักเข้ามา บ่ว่าให้เวลาพี่น้อง เมื่อเวลาใกล้สิเบิดแล้วนะครับ ยังเหลืออีกนิดหน่อย เวลา ครับได้แจ้งพี่น้องไว้ให้ทราบอีกเทื่อหนึ่งมื้อต่อไปนะครับ มื้ออื่นนี่อาจจะเป็นเกษมโฟโต้นะครับ ฝนตกแล้วบ่ทำงานเกษมย่าง อ้าวมาแล้วแบบแห้งเลย อ้าวพี่น้อง ฝนแบบแห้งเลยได้ยังนี่นี่นี่ ล่มพร้อมเอาเอา เอาฮะ เอามันจาก
บอกไปโลด
มา ฝนตก เอาถ่ายทอดสดฝนได้เพียงเดิม ล่มแบบแห้งเลย เม็ดฝนม้อนลงแต่ลมฝนมาแห้ง เม็ดฝนก็ลง อ่า นี่แหละครับ ผมว่าอยู่มันห่อนหลายมันเอาหลายมันนี่เป็นยังไงทางสกลนครตกแล้วบ่ อันนี้ถ่ายทอดสดฝน <laughs> อ่าเวลายังเหลือนะครับยังเสียบางฝนตกอีกแน่อยู่
เปียกเลย
ก็เลยสิเปียก
เบิดทุกอย่างลมไปเลย
อ้าวเศร้าบ่ <laughs> อ้าวอาจารย์ไม่ต้อง อ้าวฝนที่ตกอุปกรณ์เท่าสิเปียก อ่าผู้ขากะ เอ่อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนปราศจาก โควิด สิบเก้า นะครับเด้อ ฝนตกแล้ว เอ่อผมก็ ไปสักวันดอกสวัสดีครับ